พบกับเสียงดี สาม ดี Stereo และความสบายที่ไม่เหมือนใครกับหูฟัง Lenovo จี ห้าสิบ สำหรับเพลงหรือการเล่นเกมที่ทุกคนต้องลอง สวัสดีค่ะ แนะนำชุดหูฟังที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมค่ะ สินค้า Lenovo จี ห้าสิบ ชุดหูฟังบลูทูธเพลงดูน่าสนใจมาก มีคุณสมบัติที่ทำให้เป็นที่ต้องการสำหรับผู้ที่ต้องการหูฟังที่สะดวกสบาย และมีสมรรถนะที่ดีในการใช้งานทั้งในการเล่นเกมและฟังเพลงค่ะ กับบลูทูธ ห้าจุดสาม และน้ำหนักเบาทำให้การเชื่อมต่อเสถียรและสะดวกสบายในการสวมใส่ แถมยังมีไมโครโฟน รอบทิศทาง สาม ดี Stereo ที่เพิ่มประสบการณ์การฟังเสียงให้ดูสมจริงมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือความทนทานของแบตเตอรี่ที่มีความจุ สามร้อย เอ็ม เอ เอช ที่ให้การใช้งานได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันลดเสียงรบกวน ดี เอ็น เอส ที่ช่วยให้การสนทนาในโทรศัพท์เป็นไปได้อย่างชัดเจน การออกแบบที่น่าสนใจทำให้หูฟังเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งเล่นเกมและฟังเพลง โดยมีความหนาแน่นที่ทำจากวัสดุพลาสติกและโลหะที่ทนทาน นอกจากนี้ ยังมีลูกเสื้อแบรนด์ Lenovo และ Blackpink มาให้เพลินๆด้วยค่ะ แบรนด์ที่น่าเชื่อถือและได้รับความนิยม ทั้งหมดนี้ทำให้ Lenovo จี ห้าสิบ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการหูฟังที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านเสียงและดีไซน์ค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ